สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ผัดเครื่องในวัวพริกไทยดำนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลย อันนี้เป็นส่วนของเครื่องในวัวนะ ก็จะเน้นไปทางพวก ม้ามปอดไส้นะเราจะมีปน อย่างอื่นมาอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นหอมหัวใหญ่นะครับ พริกหวานสามสีนะครับ ต้นหอม กระเทียม แล้วก็ขาดไม่ได้พริกไทยดำนะครับ ส่วนปรุงรสก็จะมี เหล้าจีน น้ำมันหอยซอสปรุงรสแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ครับก็มาเริ่มลงมือทำเลยขั้นตอนแรกผมจะเอา พริกสามสีแล้วก็เจ้า หอมใหญ่เนี่ยลงมา เรียกว่า ลวกน้ำมันก่อนนะครับ ก็จะเวลาตอนไปผัดเนี่ยเราจะใช้เวลา สั้นลงนะครับ โอเคครับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผัดไปแป๊บเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาพริกกับ เจ้าหอมใหญ่พักไว้แล้วก็มาทำกันต่อนะครับ ก็มาผัดกันต่อเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ กระเทียมครับ ค่อยๆเจียวกระเทียมให้เขา หอมเลยนะครับใช้เวลานิดนึง กระเทียมได้ที่แล้วก็นี่เลยครับเครื่องในครับ เครื่องในนี้เราต้มมาสุกแล้วนะฉะนั้นไม่ต้องใช้เวลาผัดนานนะครับ แล้วก็ตามด้วยพระเอกนะฮะงานนี้ พริกไทยดำแล้วก็น้ำปลาเลยครับ น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสอีกนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นคนไม่กินหวานนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบหวานก็ สามารถเติม น้ำตาลทรายได้นิดหน่อยนะไป ให้กลมกล่อมขึ้นนะผมชอบ ไม่ชอบหวานก็เลยไม่ใส่นะครับ แล้วก็ผมจะเติมน้ำสต๊อกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้เป็นน้ำซอสขลุกขลิกจะไม่เข้าแห้งเกินไปนะครับ เรียกชิมรสนิดนึง แต่ขอเติมเหล้าจีนนี่นะเพื่อความกลมกล่อม พริกสามสีครับผม โอ้ยครับวันก็เป็นนั้นว่าเสร็จเลยนะไม่ได้ต้องการให้เขาสุกเขาเพราะเขาสุกจากการ ทอดน้ำมันแล้วนะครับลวกมาแล้ว สุดท้ายก็ต้นหอมครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไป จัดการแล้วก็ ชิมกันนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ เครื่องในวัวผัดพริกไทยดำนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับวิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ
คุณคิดว่าเกิดจากต้นไม้
นี่นะผมจะลองที่ ปอดก่อนนะฮะ กับหอมใหญ่นะ
ไม่ว่าอะไรผู้ก่อการร้ายนิวเคลียร์รั่ว ต้นไม้ มันคงปลอดภัยกว่าถ้าเป็นรถระเบิดบนผู้คน โอเคที่นี่คือห้องน้ำฉันจะพาเจสไปพบจะได้คุยกัน
รสชาติก็เบาๆนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ปรุงไว้จัดจ้านมากก็ตั้งใจว่า จะมา เป็นกับแกล้มทานเล่นๆกับเครื่องดื่มเย็นๆวันนี้นะครับ ก็จะมี ความนุ่มของ ตัวเครื่องในตัวปอดเนี่ยผมก็ ตุ๋นมาเปื่อยดีแล้วนะครับเคี้ยวก็ไม่ลำบากอะไรเลยสบายมากแล้วก็ได้ความหอมของ พริกไทยดำนะครับได้ความ เค็มกลมกล่อมจาก น้ำมันหอยนะครับก็ถือว่า สบายๆง่ายๆวันนี้ลงตัวดีนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวผมจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายตามที่ทำให้ดูไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้จัดการที่เหลือทั้งหมดต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ